สวัสดีครับอยู่กับผม BoRu Challenger วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึก Airsoft ของผมบ้างนะครับ ซึ่งใครที่ได้ดูคลิปที่ผมเนี่ยแนะนำการแต่งตัวแล้วก็อุปกรณ์อะไรของ Airsoft ต่างๆเนี่ยก็คืออันนั้นก็คือผมจะพูดในภาครวม คราวนี้เนี่ยผมจะมาพูดแบบว่าเจาะจงที่ Airsoft ผมเลยว่าผมเนี่ยแต่งอะไรบ้างใช้ยังไงสไตล์เป็นแบบไหนนะครับ by BoRu นั่นเองนะครับ ซึ่งปืนที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็น Airsoft จากทางค่าย ICS นะครับผมชื่อว่า PDW9 นะครับผมตั้งชื่อน้องว่า PD นะครับผมเป็นลูกสาวนะครับซึ่งเป็นปืน SMG นะครับผมแต่ว่ารูปทรงเนี่ยจะเหมือน AR ขนาดที่แบบว่ากระทัดรัดนะครับผมวิ่งได้สบายมากนะครับน้ำหนักก็นิดนึงมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมถ้าไม่มีน้ำหนักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนถือปืนนะครับมันเหมือนถือปืนของเล่นอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับว่าน้ำหนักเนี่ยสำหรับผมนะต้องได้ไว้ก่อนนะครับผมน้ำหนักที่แบบว่าคือไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามากจนเกินไปนะครับผมทำให้รู้สึกว่าถ้าเบาเกินไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบผมแบบอาจจะแบบว่าเออถือแล้วแบบมันดูแบบเคว้งๆยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนักเกินไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันถือไม่ไหวมันเวลามันวิ่งปุ๊บมันแบกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบต้องหาปืนที่ว่ามันต้องแบบว่าขนาดเนี่ยกระทัดรัดน้ำหนักก็ต้องได้นะครับผมซึ่งเจ้า PD ของผมเนี่ยก็คือเป็นคำตอบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับผมภายนอกเนี่ยคือเอาจริงๆเนี่ยภายนอกเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะเพราะด้วยความที่ว่าผมเนี่ยต้องเน้นที่ว่าอย่างที่บอกครับน้ำหนักปืนต้องเบาแต่ว่าไม่ได้เบาถึงขั้นแบบว่าถือแบบระบบABS วิ่งอย่างเนี้ยมันก็อันนั้นก็เบาไปนะครับสำหรับผมนะ <laughs> ซึ่งผมเนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยPDW9 เนี่ยเขาไม่มีข้อต่อมาให้ผมใช้ข้อต่อแบบข้อต่อสั้นๆเล็กๆนะครับผมแล้วผมก็จะมีข้อต่ออันนี้อีกหนึ่งอันนะครับผมอันนี้นะฮะทำไมผมถึงต้องมีข้อต่อไว้เปลี่ยน2อันนะครับอันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยใช้เป็นเรือน hop Max CNC นะครับผมเป็นเรือน hop แบบ งาน CNC อ่ะสีเหลืองนะครับที่มันยิงลูกเลเซอร์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยคืออันนี้เนี่ยมันเป็น hop เก่าของผมใช่ไหมซึ่ง hop เนี่ยผมใส่ไปอยู่ในนี้นะครับแล้วมันก็สามารถยิงลูก เลเซอร์ได้นะครับผมซึ่งผมติดตั้งไปแล้วจริงๆเนี่ยคือที่ผมต้องมีเจ้าข้อต่อตัวนี้ไว้เปลี่ยนเนี่ยก็คือท่อผมเนี่ยผมใส่ท่อรีดเนี่ยยาวมานะครับผมท่อรีดเนี่ยผมใช้เป็น Lambda นะครับผมท่อรีดผมใช้เป็น Lambda ขนาดอยู่ที่208มิลลิเมตรนะครับผมก็คือค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับท่อตัวนี้เนี่ยท่อน้องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่160ซึ่งผมใส่มาเนี่ยก็คือยาวมากแล้วพอยาวปุ๊บเนี่ยพอผมใส่ tracer เข้าไปเนี่ย tracer ไม่อ่านนะครับผมซึ่ง tracer ไม่อ่านเนี่ยก็คือมันไม่โดนเซ็นเซอร์ของมันนะครับไม่โดนตัวรับแสงของมันผมก็เลยต้องหาเจ้านี่ฮะข้อต่อเนี่ยเพื่อมาต่อให้มันยาวขึ้นไปอีกนะครับแล้วเพื่อที่จะยิงได้แล้วส่วนถ้าจะใช้ข้อต่อข้อสั้นอย่างเงี้ยเนี่ยผมเอาไว้เล่นสนามแบบสนามป่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือแบบว่าพอที่จะยิงลูกเรืองแสงได้ถูกไหมพอยิงได้เสร็จปุ๊บคือมันเห็นแต่ว่ามันเห็นไม่ชัด อะไรอย่างนี้นะครับผมเลยต้องใส่ tracer เสริมเข้าไปถ้าเล่นในสนามมืด ถ้าสนามกลางวันก็เล่นแบบตัวนี้ครับปกติเลยนะครับก็คือใส่ silencer ที่เขาให้มานะครับแล้วก็ข้อต่อเล็กๆเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับผมส่วน dot นะครับผมผมเลือกใช้เป็น dot โทจิตัวจิ้วนะครับผมที่เอาไว้ติดกับปืนพกนะครับ dot ตัวเล็กๆนี่ครับผมเห็นไหม คือมันเป็นตัวที่แบบว่าเล็กมากนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะติด holo นะแต่ holo เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักเกินนะครับผมก็เลยที่ว่าเลือกใช้เป็น dot โทจิตัวจิ๋วดีกว่าเพื่อได้คือถามว่าเล็งเงี้ยมันเล็งได้ไหมก็เล็งได้อยู่นะแล้วก็ถามว่ายิงดีไหมก็ยิงดีด้วยนะครับผมซึ่งมันก็เลยเป็นแบบ dot ตัวเล็กน้ำหนักเบา ตอบโจทย์นะครับผมไม่ต้องอะไรเทอะทะมากนะครับถ้าอยากได้เทอะทะเดี๋ยวไปดูแบ็คเฟอร์นะครับผมแบ็คเฟอร์มันแต่งแบบเทอะทะมากนะ grip มือนะครับตรงนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น angle grip นะครับทำไมผมถึงไม่ใช้เป็นพวก vertical grip นะครับผมถ้า vertical grip เนี่ยผมถืออย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันหนักนะครับผมคือผมต้องแบบเอาเหมือนแบบเวลาผมรับน้ำหนักปืนเหมือนผมกำมือแล้วรับน้ำหนักปืนเงี้ยมันรู้สึกว่ามันหนักนะเวลาถือนานๆอ่ะมันหนักแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น angle เนี่ยมันรู้สึกว่าเราเหมือนแบบเนี่ยฮะ แบมือแล้วก็ประคองไว้นะครับผมทำให้รู้สึกว่ามันกระจายน้ำหนักได้แต่ถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมถนัดอะไรผมถนัด angle มากกว่าเพราะว่าในการจับเวลาผมต้องวิ่งไงถูกไหมถ้าผมถือ vertical grip แบบ grip ตรงๆเนี้ยผมถือไปปุ๊บเนี้ยกว่าจะขึ้นมากว่าจะมาตั้งอะไรก็นานอยู่นะครับผมก็เลยใช้เป็น angle ปุ๊บเวลาขึ้นมามันจะขึ้นมาแบบพอดีเลยนะครับ คือมันจะเข้ามือมากกว่าvertical grip ถ้า vertical grip ปุ๊บมันขึ้นมาปุ๊บต้องมานั่งตั้งแบบ คือมันจะเสียเวลาไปประมาณแค่เสี้ยววินะครับแค่เสี้ยววิการเล่น BB gun สำหรับผมนี่ก็มีผลนะผมก็เลยเลือกที่ว่าขอเน้นเร็วไว้ก่อนดีกว่าผมเลยเลือกใช้เป็น angle นะครับยาง hop นะครับผมเลือกใช้เป็นนี่ฮะเป็นของค่าย Prometheus นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นยาง hop ของเก่านะซึ่งยาง hop Prometheus เนี่ยก็คือเห็นเขาบอกว่าเอ้ยมันยิงดีแต่ว่าถามว่าของ ICS เดิมๆเนี่ยยิงดีไหมยิงดีแต่ผมรู้สึกว่าอยากให้มันอัพเกรดประสิทธิภาพไปมากกว่านี้ก็คือใส่ของ Prometheus เข้าไปก็ทำให้การยิงการ bullet พวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคุมได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้นะผมคิดอย่างนี้นะส่วนในกระบอกลมเนี่ยก็คืออย่างที่รู้กันนะครับผมทางของ ICS เนี่ยเขาแต่งมาให้ก็คือใช้เป็น Master Mod นะครับผมทั้งชุดกระบอกลมในนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะถอดมาให้ท่านดูได้นะครับผมว่ามันผิดกฎทาง YouTube นะครับซึ่งกระบอกลมข้างในเนี้ยผมใช้เป็น Master Mod ทั้งหมดนะครับมอเตอร์ตรงนี้นะครับผมก็ยังใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับเป็น ICS Evo 35,000 รอบนะครับผมยังใช้เป็นของ ICS เดิมอยู่นะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แต่งอะไรเลยแต่ว่าทาง ICS เนี่ยเขาให้มาแบบว่าเหมือนแบบเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือให้ตัวนี้มาเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คือผมมาบอกว่าการแบบแต่ง Airsoft ในสไตล์ของผมเนี่ยมันเป็นยังไงรูปแบบนะครับการเล่นแบบยังไงนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมทำมาขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากจะมาแนะนำแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็ช่วงโควิดแล้วทีมงานผมเนี่ยไม่สามารถที่จะนัดมาถ่ายงานได้ก็เลยที่ว่าต้องทำหาอะไรทำกันไปก่อนนะครับผมก็ขออย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม BoRu ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม